สวัสดีครับ ผมนายวิรภาพ หัวขุนทศ ผู้ใหญ่บ้านบ้านวังใหม่พัฒนาหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ
ที่ถนนกินได้นะคะ บ้านวังใหม่พัฒนา หมู่ที่ 8ตำบลบ้านไร่นะคะ วันนี้ผู้ใหญ่วีรภาพนำเที่ยวนำชม อันนี้เป็นการฟื้นฟูนะคะของเดิมเราทำดีอยู่แล้ว แต่ช่วงหน้าแล้งเราก็จะปรับนิดนึงนะคะ
ไร ที่มาทำตอนนี้มันต้องมีเหตุผล
ตลอดเส้นนี้นะคะ เราจะทำเป็นถนนกินได้ปลูกผักสองข้างทางตอนนี้เรา
ช่วงนี้มีไวรัสระบาดทุกแห่งหน
ดีเดย์ kick off ไปแล้วนะคะแล้วเราจะมาดูผลต่อไปท่านผู้ใหญ่ก็จะนำ
คนทุกคนทุกคนต้องเตรียมตัวและใจ
ลูกบ้านนะคะปลูกทุกเส้น
และหลายคนตอนนี้อยากบอกให้ปลูกผักกิน
ทุกซอยของบ้านเรานะคะ
ถ้าเป็นกินจะกินให้ราคาแพ
คอยดู คลิปต่อไปวันนี้
งไป
เรามา kick off
ให้มันมีหลากหลายได้ขายให้ได้กินอาหาร
วันนี้นะครับก็จะได้มา ชมนะครับถนนกินได้ ซึ่งได้รับการสนับสนุนนะครับจาก
ขอโทษที่บอกให้ปลูกบักฮุงบักแตงบักเขือบักแข้งบักฟักบักแตงบักพริกบักแจงคนละแปลงสองแปลงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารนอกกองแกงบับมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเทพสถิต อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ธนาคารขยะบ้านวังใหม่พัฒนา
ให้ว่าเฮาบาปลูกหลายก็เพราะเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็พึ่งที่เคยเจอ
โดย คณะกรรมการจิตอาสา นะครับ ผู้ใหญ่บ้าน
ลองกองแกงขนอไวรัส
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต
ขอโทษที่บอกให้ปลูกบักฮุงบักแตงบักเขือบักแข้งบักฟักบักแตงบักพริกบักแจงคนละแปลงสองแปลงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารนอกกองแกงมาลองบับมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
อสม. คณะกรรมการหมู่บ้าน พร้อมกับคณะกรรมการจิตอาสา ที่ร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนกิจกรรมธนาคารขยะ อย่างต่อเนื่อง
ให้ว่าเฮาบาปลูกหลายก็เพราะเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็พึ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงขนอไวรัส ปลูกไป ให้มันมีหลากหลายได้ขาย
อาหารโดย หอม นำมาดองผักกาดดอง
ให้ได้กินอาหา
แล้วก็หน่อไม้ดองและ
ร
กล้วยแปรรูป
ขอโทษที่บอกให้ปลูกบักฮุงบักแตงบักเขือบักแข้งบักฟักบักแปงบักพริกบักแจงคนละแปลงสองแปลงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารนอกกองแกง
ตอนนี้ผมเองนะครับได้ขยายผลโครงการถนนกินได้ไปทุกซอยของหมู่บ้าน โครงการนี้ได้ประโยชน์มากทำให้ทุกครัวเรือน
บับมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
มีคลังอาหารเป็นของตัวเอง ชาวบ้านรู้จักแบ่งปันแลกเปลี่ยนผักกัน
ให้ว่าเฮาบาปลูกหลายก็เพราะเธอ
และเหลือจากแบ่งปัน ยังนำ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่พึ่งที่เคยเจ
มาขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด
อลองกองแกงขนอไวรัสลองกองแกงขนอ
-19 ที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้ โครงการถนนกินได้มีผักมีรักแบ่งปันสร้างวัฒนธรรมการพึ่งตนเองเยี่ยมมากขอบคุณครับ
ขอโทษที่บอกให้ปลูกบักฮุงบักแตงบักเขือบักแข้งบักฟักบักแปงบักพริกบักแจงคนละแปลงสองแปล ในชีวิตเธอ ขอโทษเจ้าไปเป็นมะเร็ง